สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะฮะรอบนี้นี่ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ เพราะว่าออกมาถ่ายกันที่โรงแรม คือช่วงเนี้ยพี่ใหญ่เดินสายสอนเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของโดรนอยู่นะครับ แต่ว่ามีโอกาสได้ ตัวนี้มาก็คือตัวเลนส์ Hasselblad รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งได้มาแบบอยู่ในซีลยังไม่ได้แกะเลยอะนะฮะซึ่งนานๆจะได้เลนส์ใหม่ๆมาแบบนี้นะครับ ก็เลยเอามาแกะให้ดู อุปกรณ์ในการแกะครับช้อน <laughs> นะเห็นไหมอยู่ต่างจังหวัดจริงๆเดี๋ยวลองแกะดูนะครับว่าตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเขามีความพิเศษยังไง คือทาง Hasselblad เองเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยนะครับเป็นเลนส์ที่ น่าจะมีขนาดเล็กที่สุดแล้วนะฮะคือถ้าในบรรดาตระกูล X System ด้วยกันนะครับ X System ของ Hasselblad เองเนี่ย เขามีขนาดเล็กที่สุดรวมถึงว่าถ้าเทียบกับเลนส์ตัวอื่นๆ ในตลาดของกล้อง medium format ด้วยกันเองเนี่ยเจ้าเลนส์ตัวนี้ก็ยังมีขนาดเล็กที่สุดแล้วก็เบาที่สุดอยู่นะครับเดี๋ยว ค่อยๆแกะกันออกมานะฮะ พอดีใช้ช้อนตัดมันก็เลยไม่ค่อยจะหลุดนะ แถมกล่องเขาก็สวยซะด้วยก็เลย ประมาณนี้นะครับเขามีให้ Open ตรงนี้นะฮะ Open ตรงนี้เดี๋ยวลองกรีดอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเลนส์จะหน้าตา หล่อเหลาแค่ไหนนะครับสำหรับ เลนส์รุ่นใหม่ ตัวเลนส์เองเนี่ยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นเลนส์ทางยาวโฟกัสเท่าไหร่ ก็เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ 28 มิลลิเมตรนะฮะเป็น f4 นะ แอบดูดนิดนึงของใหม่ นะครับไม่ค่อยจะยอมออก ขอค่อยๆแกะแบบเนียนๆนิดนึง ตัวเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ 28 มิลนะครับ f4 ซึ่งในฝั่งของ medium format เนี่ย f4 ถือว่า ฉากหลังหลุดกระจุยกระจายเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับเลนส์ทางยาวโฟกัสที่เราคุ้นเคยก็คือในส่วนของ full frame นะฮะคูณออกมาแล้วเนี่ยเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ทางยาวโฟกัสประมาณ 22 มิลลิเมตรนะครับ วางไว้ตรงนี้ เนาะโอ้สวยงามนี่ อยากให้ดูว่าเขาแพ็คมาแบบนี้สวยงามมากนะฮะสวยงามมากนะครับตัวเลนส์แล้วก็มีเลนส์ hood มาให้ห่อมาสวยงามเลย นะฮะอันนี้ hood นะฮะเป็นโลหะนะแล้วก็ ตัวเลนส์เล็กนะเล็กมากจริงๆนะฮะตัวเลนส์ขนาดเล็กนิดเดียวเองนะครับมีนี่ ตัวปลอกกันรอยมาให้เดี๋ยวลองแกะปลอกออกมาดู นะครับนิดเดียวเนาะ ตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยทาง Hasselblad บอกว่าเป็นเลนส์ medium format ที่ ค่อนข้างเบานะครับนี่ท้ายเลนส์แล้วก็ตัวเลนส์แค่นี้เองอะนะฮะ 28 มิลลิเมตร f4 XCD นะครับก็ เดี๋ยวดูในชุดกันต่อว่าในกล่องข้างๆตรงนี้เขามีอะไรมาให้ ก็จะมีกล่องอันนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้เองเนี่ยก็ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าในนี้มีอะไร แกะยังไงล่ะนี่อ๋อโอเค เปิดออกมานะครับ ก็จะมี มีซองใส่เลนส์ตัวนี้เป็นซองใส่เลนส์ให้นะครับ แล้วก็มี คู่มือ นะ มีคู่มือมาให้นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มากับกล่องนี้นะครับ ก็คือกล่องของตัวเลนส์ 28 f4 เดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มๆกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ Hasselblad XCD 28mm f4 เป็นเลนส์ตัวล่าสุดที่เพิ่งประกาศเปิดตัวออกมาครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวที่ 14 ในระบบ X-System ของ Hasselblad ครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยก็ให้ทางยาวโฟกัสเทียบเท่ากับเลนส์ทางยาวโฟกัส 22 มิลลิเมตรบนกล้อง full frame อย่างแรกเองเนี่ยนะฮะที่พี่ใหญ่จับออกมาแล้วรู้สึกประทับใจมากๆ ก็คือเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเขามีขนาดที่เล็กมากๆครับ น้ำหนักของตัวเลนส์เนี่ยอยู่แค่ 245 กรัมเท่านั้นเอง เวลาที่เราเอามาติดกล้องแบบนี้เนี่ยก็เหลือตัวเล็กนิดเดียว คือไม่น่าเชื่อว่าตัวกล้องที่ถืออยู่เป็น medium format ขนาดพอๆกับ mirrorless full frame ตัวหนึ่งเลย ซึ่งทาง Hasselblad เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยนะครับเป็นเลนส์ X System ที่มีขนาดเล็กที่สุด รวมถึงว่าเป็นเลนส์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในกลุ่มเลนส์ของกล้อง medium format แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของขนาดเรื่องของน้ำหนักเนี่ยนะฮะตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆครับพกติดกล้องเดินถ่ายได้แบบสบายๆ โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าตัวกล้องเองเนี่ยเขามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะตัวเลนส์เองเนี่ยก็วัสดุทำจากโลหะครับแข็งแรงทนทานมี hood มาให้ด้วย hood ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวแหวนสำหรับการปรับโฟกัสเนี่ยอันนี้พี่ใหญ่ชอบมากก็คือเขาจะทำเป็นยางเป็นลายตัว H นะฮะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Hasselblad เขาอยู่แล้วตัว H ตัวนี้ก็แกะลายรอบวงเลยครับแล้วก็หน้าเลนส์ของเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 72 มิลลิเมตรครับเวลาที่ใช้งานเองเนี่ยก็หาฟิลเตอร์ไม่ยากแล้วก็ขนาดหน้าเลนส์ 72 มิลลิเมตรเนี่ยก็เป็นขนาดที่เลนส์ Hasselblad หลายๆตัวใช้งานกันเพราะฉะนั้นก็เพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานครับใครที่มีฟิลเตอร์ 72 มิลลิเมตรอยู่แล้วก็เอามาใช้งานร่วมกันได้ครับ ตัวเลนส์ Hasselblad XCD 28mm f4 เนี่ยนะฮะเขาจะประกอบด้วยชิ้นเลนส์ทั้งหมด 9 ชิ้นครับแล้วก็จัดกลุ่มเป็น 8 กลุ่มเลนส์มีชิ้นเลนส์พิเศษที่เป็น Aspherical 2 ชิ้นกับชิ้นเลนส์ ED อีก 1 ชิ้น ซึ่งชิ้นเลนส์พิเศษพวกนี้ก็จะใส่ขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราได้ภาพที่มีความคมชัดสูง พร้อมกับแก้ในเรื่องของความคลาดของสีในภาพด้วย ตัวเลนส์เองเนี่ยเขารองรับความละเอียดได้ถึง 100 ล้านพิกเซลหรือมากกว่า ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็รองรับอนาคตได้ยาวๆครับไม่ต้องห่วงว่าในอนาคตเองเนี่ยกล้องจะมีความละเอียดเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ตัวเลนส์ตัวนี้ยังทำงานได้ การขับเคลื่อนชิ้นเลนส์หรือว่าการขับเคลื่อนโฟกัสครับตัวเลนส์ตัวนี้ใช้ระบบ Linear Stepping Motor ก็ให้การโฟกัสที่ค่อนข้างเงียบแล้วก็รวดเร็วนะฮะยิ่งเอามาใช้งานร่วมกับตัว Hasselblad x2d ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็มีระบบโฟกัสในแบบของ Phase Detect Auto Focus นะฮะทำให้การทำงานร่วมกันเองเนี่ยได้ความเร็วในการโฟกัสที่เร็วมากขึ้น คือต้องบอกว่าเร็วกว่า Medium Format หลาย ๆ ตัวที่พี่ใหญ่เคยใช้งานมานะครับ ตัวเลนส์เองเนี่ยเขาเป็นระบบ Leaf Shutter นะฮะก็คือมีชัตเตอร์อยู่ในตัวเลนส์ครับ แล้วก็ข้อดีของเลนส์ตัวนี้ก็คือว่าเขาสามารถ sync กับแฟลชได้ถึง speed สูงสุด 1 ส่วน 4,000 วินาที คือโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยนะฮะให้เป็นเลนส์ Leaf Shutter ก็จะ sync speed แฟลชได้สูงสุดอยู่สักประมาณ 1 ส่วน 2,000 วินาที แต่ตัวนี้นะครับสามารถ sync ได้สูงสุดถึง 1 ส่วน 4,000 วินาที ก็ช่วยเวลาที่เราใช้งานแฟลชกลางแจ้งนะฮะเผื่อเอาแฟลชออกมาใช้งานร่วมกับการถ่าย portrait กลางแจ้งอะไรแบบนี้เราก็ใช้ speed shutter ได้สูงขึ้น ระยะโฟกัสใกล้สุดของตัวเลนส์ครับเขาอยู่แค่ 22 เซนติเมตรเท่านั้นเอง อันนี้เรียกว่าดีงามมาก ๆ เพราะว่าก็จะช่วยให้เราถ่ายภาพอาหาร ถ่ายภาพสินค้า ถ่ายดอกไม้ ถ่าย pack shot โดยที่เราเข้าไปใกล้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวก แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเลนส์วายแต่ว่าเราเข้าใกล้ได้เนี่ยหมายความว่าเราก็จะได้วัตถุที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็องศาการภาพก็ยังกว้างเหมือนเดิมครับ ในแง่ของการใช้งานเองเนี่ยนะครับตัวเลนส์เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองด้วยความที่ทางยาวโฟกัสของเขาเนี่ยคูณออกมาแล้วก็จะเทียบเท่ากับประมาณเลนส์ 22 มิลลิเมตรบนกล้อง full frame ทำให้เลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเหมาะมากๆครับสำหรับการติดกล้องแล้วก็เดินถ่าย คือเรียกว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ติดกล้องเอาไว้เดินถ่ายสนุกมาก น้ำหนักของตัวเลนส์ก็ไม่เยอะด้วย แล้วก็ในแง่ขององศาการภาพที่ได้ พี่ใหญ่ก็ว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเอาไปเดินถ่ายท่องเที่ยว เอาไปถ่ายวิว ถ่าย street ถ่ายในเมือง ถ่ายอาหาร ถ่ายสินค้า ถ่าย pack shot เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวอยู่ครับใช้งานได้รวมถึงว่าระยะโฟกัสของตัวเลนส์ที่ใกล้สุดอยู่ที่ 22 เซนติเมตรก็เลยเพิ่มความยืดหยุ่นในแง่ของการใช้งาน เราสามารถโฟกัสได้ค่อนข้างใกล้เลย ก็เรียกว่าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเป็นเลนส์ติดกล้องอเนกประสงค์ตัวหนึ่ง เรื่องของความคมชัดของภาพกันบ้างครับ เท่าที่ได้ลองใช้งานเองเนี่ยตรงกลางภาพตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว ส่วนที่ f4 เองเนี่ยนะฮะขอบภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี คือความคมแทบจะไม่ drop ลงไปเท่าที่ทดสอบเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ต้องยกประโยชน์ให้เรื่องของการออกแบบของตัวชิ้นเลนส์นะฮะ ตรงนี้ทำออกมาได้ดีจริง ๆ ในเรื่องของตัวสีสันนะครับ สีสันเองเนี่ยก็ Hasselblad ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อเรื่องของสีสันของภาพอยู่แล้ว ยิ่งเอามาใช้คู่กับตัวกล้องที่มี Color Science ของ Hasselblad เองเนี่ย ก็เลยทำให้เราได้สีสันที่ดูสวยงามโดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยฮะ คือถ่ายเสร็จเนี่ย JPEG ก็สามารถเอาไฟล์ไปใช้งานได้เลยเหมือนกัน ในเรื่องแฉกไฟครับ เท่าที่พี่ใหญ่ลองเองเนี่ยนะฮะ แฉกไฟจะเริ่มมาสักประมาณแบบ F8 F11 ขึ้นไป แต่ถ้าอยากได้แฉกไฟสวยๆ พี่ใหญ่ก็แนะนำว่าใช้สักประมาณ F16 ขึ้นไป อ้ออีกอย่างหนึ่งครับเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะเริ่มต้นเขาเป็น f4 แต่ว่าเราสามารถที่จะหรี่รูรับแสงลงไปได้แคบสุดถึง f32 เลย ซึ่งถือว่ารีดออกมาได้สุดๆเหมือนกันนะฮะเพราะโดยปกติเลนส์ทั่วไปก็จะหรี่รูรับแสงได้แคบสุดสักประมาณ f16 หรือ f22 แต่ตัวนี้ไปได้ถึง f32 ในเรื่องของ CA กันบ้างครับ CA หรือว่าขอบม่วงเองเนี่ยเท่าที่ได้ทดสอบมานะฮะที่ f4 เองเนี่ยขอบม่วงก็แทบจะหาไม่เจอเหมือนกัน ถึงแม้จะจงใจแกล้งเขาแล้วนะครับ ตัวนี้ยอมรับว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ distortion เองถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเลนส์ wide นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเลนส์ wide 28 มิล เอาไปใช้งาน เอาไปลองถ่ายภาพดูนะฮะ พวกโครงสร้างอาคารหรือว่าเส้นอะไรที่เป็นเส้นตรงเองเนี่ย ก็ให้เส้นออกมาค่อนข้างที่จะตรงเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ห่วงเรื่องของ distortion เลนส์ตัวนี้ไม่มีปัญหา ที่ชอบอีกอย่างครับก็คือเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเลนส์ อันนี้เขาเบามากๆ ยิ่งเอามาใช้กับกล้องตัวนี้นะฮะ Hasselblad x2d เนี่ยรวมน้ำหนักทั้งกล้องทั้งเลนส์อยู่แค่ 1,140 กรัม ถือว่าเบามากๆสำหรับกล้อง medium format กับค่าตัวของเลนส์ครับอยู่ที่ 77,510 บาทนะฮะสำหรับใครที่มีกล้อง Hasselblad X System นะฮะพี่ใหญ่ว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเหมาะมาก ๆ ที่จะเป็นเลนส์ติดกระเป๋าอีกหนึ่งตัว ก็เรียกว่าคุ้มค่าครับในแง่ของคุณภาพกับราคาค่าตัว ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ